ดูนี่สิ ดูว่ามันคล้ายๆกับเกมอะไรคุณผู้ชม นี่เป็น first impression แรกของผมเว้ย Oh my god guys นี่เกม Big Paintball หรือเปล่า ไม่ใช่ เกมนี้ชื่อว่า Foam Frenzy ไม่ใช่ Big Paintball นะคุณผู้ชมครับ Oh my god เฮ้ย มันเหมือนมากเลยนะอือทำไมมันเหมือนได้ขนาดนี้ คุณผู้ชมผมไปเจอเกมเกมนี้นะครับ คิดว่าน่าสนุกดีไปดูตัวอย่างเกมมาเว้ยอย่างกับ Big Paintball แต่ไม่ใช่ Big Paintball นะจ๊ะ My God guys this is so epic ทำไมเอฟเฟกต์การฆ่ามันดูแปลกๆ แถมเกมเกมนี้เราสามารถมีการ reload ได้ด้วยนะครับ เกม Big Paintball ไม่สามารถทำแบบนี้ได้เว้ย นี่เห็นไหม มีการ reload คุณผู้ชมเน็ตแค่โคตรเท่เลยว่ะ แต่เอาเป็นว่าเป็นเกมที่โคลนมาจาก Big Paintball นะครับ หรือว่า Big Paintball ไปโคลนมา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คือมันคุ้นๆเว้ย Z Energy นี่คืออะไร โอ้ วิ่งเร็วกว่าเดิม โอเค guys เหมือนเราต้องยึดตรงกลาง กูเกลียดมึง นี่เป็นเกมโหมด King of the Hill นะครับ ที่คุณนั้นจะต้องบุกไปยึดตรงกลางเว้ย มี good guys ปืนกูโคตรกระจอกอะดูดิ ยิงอะไรของมึงเนี่ย Oh my god X Radar ยู เอ วี ออนไลน์ มันลงหัวใครไหมเนี่ย มันไม่โดนเลย หยุดยิงกู กระสุนมันไปถึงไหมเนี่ย คุณผู้ชม อยากจะถามตัวเอง นี่คืออะไร สิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็ผมเกี่ยวกับ Big Paintball เนี่ย คือเราสามารถเติมซื้อของเทพได้เว้ย แล้วมีคนใช้ nuke คุณผู้ชมดูดิ ทีมเรานะครับ โดนยำอย่างน่าสมเพช God guys แปดร้อย Robux ว้าว เป็นอะไรเนี่ย มีลูกซองด้วยเหรอ ใน Big Paintball ไม่มีลูกซองเลย ไม่มีลูกซอง อื้อหือยิงโคตรเท่เลยนี่เว้ยยังเท่เลย ยิงเป็นไงล่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ตะกี้ไม่ท้า กลัวมังลองปืนเฉยๆ Oh my god ยังเท่เลย ทำไมมัน Dude แล้วมันเป็นอะไรเนี่ย ไม่โดน มึงยิงอะไรของมึง Oh my god guys ทีมเราโดนกระทืบอย่างน่าสมเพชเนี่ยครับ ไม่ต้องแกไม่มีสิทธิ์เอาชีวิตรอด เพิ่งฆ่าได้แค่ตัวเดียว Stop dude เออ เออ เป็นไงล่ะ โคตรเทพ เพลงเทพๆต้องมาจังหวะนี้ อืม เพลงเทพๆ เพลงมันๆต้องมา ทำไมมันยิงไม่โดนเลยอะ X ยู เอ วี ออนไลน์บวก speed เข้าไปด้วยอืมเป็นไงล่ะฮะ กูว่าเทพสุดๆไปเลย เทพสุดๆไปเลย What โอเค เรามี sniper ด้วยคุณผู้ชม ถ้าเรากดตัว C จะเป็น railgun My God guys railgun railgun ยิง โอ้โหโคตรเทพ อ้าว หมดละ sniper ไม่มี scope กระสุนก็ไปช้าด้วยมัน scope อะฮะมัน scope อะ และไอ้ที่มันเป็นตัวสีฟ้ามันคืออะไรวะ คือเขาแบบเขาโมโหหรือว่ามันเป็นคนแรก นี่มันโผล่หัวมาทำไมเนี่ยฮะ ตาย what what จืด ตาย คนทั้งหมด ตาย ต้อง reload ก่อนแป๊บนึง ผมสามารถชักปืนพกออกมายิงได้ไหม ปืนพก โอเค ยิงได้ทีละนัด เอ๊ะ เอ๊ะ โคตรกระจอก อย่ามีอะไรปืนพกเนี่ย ปกติ Big Paintball นะครับ ในเวอร์ชันที่เราเล่นปกติมันจะไม่มีแบบว่าใช้ปืนสำรองเป็นปืนพกอันนี้เว้ย มันจะไม่มี แต่เกมนี้มีนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราสามารถซื้อปืนพกได้ด้วย ราคาถือว่าหนักใช้ได้เลย ไม่ซื้อครับผม ไม่ซื้อนะครับ ลอง cyber rifle ดู โอ้โห โคตรกาก โดน sniper ยิงก็แบบนี่มันปืนอะไรเนี่ย ปืนอะไรของมึง ปืนอะไร ปืนอะไร ยิงย้อยด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะผมคือกูแพ้นะครับ คุณผู้ชม นี่มันสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน อีกสามตัวผมจะได้ nuke ละ อืม ตายสิเฮ้ย คุณผู้ชมดูกระสุนมันไปช้า ไปช้ากว่าคนวิ่ง stop ดูเห็นไหม มันไปช้าจริง แล้วถ้าไอ้สีชมพูนั่นฆ่าผมได้นะครับ ผมจะกดออกจากเกมนี้ โอเคมันตายละ ดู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 กระสุนไปช้าชิบเป๋ง ต้องให้บ่นอ่ะ ต้องให้บ่น stop stop กระสุนไปช้า หรือว่าเน็ตกู lag วะ ออกมาสิ ออกมาแก nuke มาแล้ว แกต้องเจอ nuke ของฉัน เอาละรอรอรอเออฮะ เป็นไงฆ่าได้กี่ตัวสองตัวท้วน คุณผู้ชมสิ่งที่เกิดขึ้นคือผมฆ่าได้สอง ปวดใจจริงเนี่ย มันมีอะไรแบบเทพๆเลยไหม ซื้อปุ๊บกูเทพเลยเหมือนอ่ะถ้าเป็น Big Paintball ก็จะเป็น Dark Matter กันใช่ไหม ส่วนในเกมนี้จะมีอะไรเนี่ยมีอันนี้เหรอ Havoc Blast อะไรสักอย่างหนึ่งโดนตัดคำทิ้งไปนะครับ เราจะซื้อปืนสองปืนนี้เว้ย มี good guys พันกว่า Robux ทั้งคู่เลย oh my god oh my god ปืนระดับห้าดาวนี่ห้าดาวคุณผู้ชม ฮะมึงนะ มาเนี่ยฮะ ชอบนักเหรอฮะ ชอบความรุนแรง ชอบความรุนแรงใช่ไหม วันนี้ เฮ้ย ทีมผมชนะคุณผู้ชม เซ็นเซอร์ตรงนี้เอาไว้ ทีมผมชนะเว้ย เซ็นเซอร์สกอร์ด้วย คุณผู้ชมมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ผมชนะ วิธีการสอยระยะไกล โอ้ come on come on guys what the heck is that โอเค โดน แท็กไปดิ ดู เอ วี ออนไลน์จังหวะนี้ แกนะแก ฉันเห็นแกโว้ย โอ้ย my god ตะกี้มันไม่โดนได้ยังไงอะ โดน โดน เอาดิ ปืนโกงอ่ะ ปืนโกงอ่ะไอ้หนุ่ม What's up guys? ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า คราวนี้เป็นฝ่ายผมนะครับที่ลุมกระทืบเขาบ้าง โอ้ my นี่ไงปลดล็อกมาแล้วเนี่ยมันก็บอกอยู่มีแบบหนึ่งร้อยนัดหนึ่งร้อยนัดมันก็ต้องเป็นปืน skin ใหม่เดี๋ยวว่าเออ เสียงปืนแม่งโคตรเพราะผู้ชมฟังนะ ตอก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  หนักมากผมถึงกับต้องแบบกระโดดยิงอ่ะ คนโหดกระโดดยิง หนักจริงอันนี้หนักจริง อยากจะบอกนะครับว่าเออเกมนี้เนี่ยที่มันสู้ Big Paintball ไม่ได้เพราะว่าคนเล่นด้วยแหละคนเล่นแม่งมีโคตรน้อย ผมพูดเลย คนเล่นน้อยจริงนี่แม่งมีแอนิเมชันการ reload ประมาณสองนาที เอาละกิน อันนี้ไปละ Wow guys this is epic ได้อยู่ได้อยู่ปืนนี้นะครับมันจะค่อนข้างที่จะ โอ พี ถ้าเรากินกับเป๊ปซี่เข้าไป กินกับโค้กเข้าไป เฮ้ยเรียบร้อยมันก็ pay to win อยู่นี่หว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ pay to win นะมัน pay to win นะเว้ย เนี่ยมัน pay to win นะมัน pay to win เพราะว่าปืนพื้นฐานนะครับปืนที่เขาให้มามันกระจอกมาก เอาดิ เอาดิเนี่ยมันก็ pay to win ไหมอะ pay to win แต่อาจจะไม่โกงเท่า Dark Matter เท่านั้นเองอันนั้นคือแบบน่าเกลียดเลยนะครับใครใช้ปุ๊บนี่ด่าพ่อแช่งแม่ทันที โคตรปืน คุณผู้ชม ปืนพก เฮ้ยปืนนี้กูสี่สิบห้านัดอุ้ย นั่นแค่นี่ใช้ได้เนี่ย โอ้ my god แสดงว่าปืนที่เราใช้ตะกี้นี่คือเราโดนหลอกเหรอ โอ้ว้าวโอเคใช้ได้อยู่ กินอันนี้อ่า เราเห็นหมดเลย no จืดดู เอ วี ออนไลน์สุดยอด อืม อืม อืมเอาดิ โอ้ my god หนึ่งกินเป๊ปซี่ก่อน ทำให้ฉันนั้นวิ่งเร็วมากขึ้นกว่าเดิม หยุดอยู่กับที่ไม่ใช่ทางออกที่ดี เกมเกมนี้คือกระสุนมันไปช้าเราหลบได้ไงคุณผู้ชม แต่ถ้าเราหยุดอยู่กับที่นะครับนั่นหมายถึงความตายเลยเว้ย เอามาปืนนี่กูมาละ My god กระสุนหมดเร็วไปนะ yes yes นูกมา มาสิครับก็มาดิครับ อืมก็มาดิครับก็มาดิครับ กินเป๊ปซี่ก่อน ไม่โดนเจ้าหมอนี่ปะ Oh my god guys เออ เฮ้ยผมฆ่าได้ยี่สิบเอ็ดตัวรวดเลยเหรอ อ๋อมันเป็นนูกด้วยนี่หว่า กดฟรี อืมมาแล้วครับโอ้โห เอาดิ ปืนดีมีชัยไปกว่าครึ่ง <laughs> ดูโคตรน่าเกลียด ปืนดีมีชัยไปกว่าเฮ้ยใจเย็น แม่ง เสียงปืนเกมนี้ตอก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  นี่ไงเจ๊ อืมกูมาแล้วเร็วเกินกู เฮ้ยเรา comeback ได้อยู่นะตะกี้ผมคิดว่าผมแพ้ละเพราะทีมเราแม่งแจกเกิน เฮ้ยเฮ้ย นี่ไงล่ะ โอ้ย no what the what the heck stop เออ stop it มา ชนะอยู่แหละ ชนะอยู่นะครับถ้าเกิดฝั่งนู้นไม่มีนุก โอ้อันดับหนึ่งเนี่ยเวลห้าเก่งในขนาดนี้ดูคิวเดส ใช้ปืนโกงกว่าเพื่อน <laughs> ผมบอกตรงว่าผมไม่รู้ว่าผมจะมีความรู้สึกยังไงนะครับกับเกมเกมนี้แต่โดยรวมถือว่าสนุกดีลองไปเล่นดูแล้วกันสนุกใช้ได้